เที่ยวได้ง่ายมากแค่ใจพร้อมก็ไปไม่ต้องไกลถึงไหนก็สุขได้ไม่ยากทางลูกรังหรือวิวทะเลจะเหนือจะใต้ไปด้วยกันจะเจอแค่มีรอยยิ้มให้กันโลกก็น่าเที่ยวกว่าเดิม ดึงรถไฟ
ตอน มังกรศักดิ์สิทธิ์ ปลุกโชคกลางเยาวราช
กลางถนนสายทองของเยาวราชมีวัดจีนอายุกว่าร้อยปี ที่ใครๆเรียกกันว่าวัดมังกร แต่น้อยคนจะรู้ว่ามังกรที่นี่หลับอยู่ใต้แผ่นดิน เที่ยวได้ง่ายมากกับโอ๊ตจะเล่าให้ฟังกันครับ เล่งแปลว่ามังกร เนยแปลว่าบัว และยี่แปลว่าวัด รวมกันคือวัดดอกบัวแห่งมังกร ศูนย์รวมพลังศักดิ์สิทธิ์ของคนจีนในสยาม วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ใช้เวลาถึง แปด ปีเสร็จสมบูรณ์ในรัชกาลที่ หก ถือเป็นวัดจีนสายมหายานแห่งแรกในกรุงเทพ ประตูตั้งตรงแนวพลังของมังกร ตรงกลางมีสิงห์หินยืนคู่ ข้างหนึ่งคาบลูก ข้างหนึ่งเหยียบลูกบอล บอกเพศ บอกพลัง บอกทิศชีวิต ก้าวแรกเข้าสายตาคือวิหารท้าวจตุโลกบาล ผู้ปกปักรักษาสี่ทิศด้วยคทา พิณ ดาบ ร่ม เจดีย์ อุโบสถวิหารในสุด คือจุดศูนย์รวม ซัมปอฮุกโจ้ พระศากยมุนี พุทธเจ้า อมิตาภะพุทธเจ้า และไภสัชยคุรุพุทธเจ้า พร้อมอรหันต์สิบแปดองค์ สร้างจากศิลปะแบบจีนตอนใต้ ไม่ใช่แค่ความงาม แต่คือประตูพลังแห่งจิตใจ คนจีนเชื่อว่าเทพคุ้มครองดวงจะเปลี่ยนดวงทุกปี ใครปีชงต้องมาฝากดวงไว้กับไท้ส่วยเอี๊ยะ พิธีนี้ทำให้หลายคนพลิกชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์องค์พระกสิติคัน ผู้ปกครองยมโลก แต่กลับเปี่ยมด้วยเมตตา ท่านคือผู้ที่ไม่ยอมตรัสรู้จนกว่านรกขุมสุดท้ายจะว่างเปล่า หน้าพระบัลลังก์ของท่านคือที่ที่คนมากระซิบขอให้ดวงวิญญาณญาติพ้นจากทุกข์ ก้าวเข้าสู่วิหารเทพเจ้า คุณจะพบพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ หรือกวนอิมแห่งความเมตตา ท่านคือที่พึ่งด้านเมตตา สงบ ทรงรับฟังคำอธิษฐาน ผู้คนต่างหลั่งไหลมาขอพรด้วยความศรัทธา สกเฮงโจซือ คือพระจีนผู้ก่อตั้งวัดนี้เมื่อกว่าร้อยปีก่อน ท่านมาจากกวางตุ้งประเทศจีน ด้วยความรู้ทางพุทธศาสนาและศิลปะจีน ท่านสร้างวัดนี้ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยเชื้อสายจีน จนกลายมาเป็นวัดใหญ่ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ วัดมังกรไม่ใช่แค่วัด แต่มันคือพลังแห่งศรัทธาที่คนจีนฝากใจ คนไทยฝากหวัง และทุกครั้งที่ใครเข้ามา มังกรในใจเขาจะค่อยๆตื่นขึ้น และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวัดมังกรกมลาวาส ย่านเยาวราช กรุงเทพมหานคร และพบกันใหม่กับรายการเที่ยวได้ง่ายมาก มาทำไมก็ไม่รู้ แต่กลับไปโคตรดี
สนับสนุนโดย เทวาสุคน หอมระดับเทพ สบู่น้ำมนต์อาบ ให้คุณเป็นมงคลได้ทุกวัน